Talk About ฉลามจอมโหด สวัสดีครับ Talk About EP 3 มาแล้ว สัตว์โลกอันตรายแห่งท้องทะเลจะเป็นอะไรไปไม่ได้ นั่นก็คือเจ้าฉลามจอมโหด ซึ่งสามารถพบได้ทั่วโลกมากกว่า 440 ชนิดเลยนะ แต่ละสายพันธุ์ก็มีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปอีกด้วย เรามารู้จักกับที่สุดของฉลามกันเถอะ พร้อมแล้วเราไปลุยกันเลย ฉลามที่โหดที่สุด ปลาฉลามขาว ฉลามขาวเป็นฉลามที่ดุร้ายและโหดที่สุด มีฟันเหมือนเลื่อยแหลมคมมาก มีศัตรูทางธรรมชาติเพียงหนึ่งเดียว ซึ่งนั่นก็คือวาฬเพชฌฆาต เมื่อออกลูกหนึ่งครอกจะมีจำนวนราว 7-14 ตัว ฉลามขาวมีความฉลาดที่จะสามารถหลบโซน่าของโลมา ด้วยการจู่โจมจากด้านบนหรือด้านล่าง ทำให้โลมาไม่สามารถรู้ตัวได้เลย ฉลามที่ว่ายน้ำเร็วที่สุด ฉลามมาโก มีร่างกายที่แข็งแกร่งและพละกำลังมาก ลำตัวเพรียวบาง ทำให้เคลื่อนไหวได้เร็วที่สุดในบรรดาฉลามทั้งหมด ว่ากันว่าเร็วถึง 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว ทั้งนี้เป็นผลมาจากการขยับหางที่เว้าเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวขนาดใหญ่ ซึ่งสามารถเพิ่มความเร็วได้ในช่วงระยะเสี้ยววินาที เพื่อใช้ในการล่าเหยื่อ อีกทั้งยังสามารถกระโดดพ้นน้ำได้สูงถึง 9 เมตรอีกด้วยนะ ฉลามที่ตัวใหญ่ที่สุด ปลาฉลามวาฬ ยักษ์ใหญ่ใจดีแห่งมหาสมุทร ถ้าไม่นับฉลามเมกะโลดอน ฉลามที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้ก็คือ ฉลามวาฬ มีความยาวได้ถึง 20 เมตรเลยนะ ปากขนาดใหญ่สมส่วนกับลำตัวอันมหึมา อ้าปากได้กว้างถึง 1.5 เมตร เพื่อกรองสัตว์เล็กๆเป็นอาหาร ฉลามวาฬแต่ละตัวมีลวดลายเฉพาะเหมือนลายนิ้วมือของคน เราจึงสามารถจำแนกฉลามวาฬแต่ละตัวได้ด้วยลายจุดบนลำตัว ฉลามวาฬมีนิสัยอ่อนโยนมาก และยังอายุยืนได้ถึง 70 ปีเลยทีเดียว มันว่ายน้ำช้ามาก สามารถทำความเร็วได้เพียง 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น ฉลามที่อ้วนที่สุด ปลาฉลามแซลมอน เป็นฉลามที่มีเนื้ออวบอ้วน ตั้งแต่ขากรรไกรจนถึงบริเวณท้อง หรือก็คือมีรูปร่างอ้วนกว่ามาตรฐานนั่นเอง มีน้ำหนักตัวถึง 4 ตัน รูปร่างถึงจะดูน่ากลัว แต่ยังไม่เคยมีรายงานว่าโจมตีมนุษย์เลย ย้ายถิ่นฐานเพื่อหาคู่ เนื่องจากตัวผู้และตัวเมียจะอาศัยอยู่คนละเขตทะเล และจะได้เจอกันในช่วงฤดูร้อน และฤดูใบไม้ผลิเท่านั้น ชอบกินปลาแซลมอนเป็นหลัก และยังเป็นหนึ่งในปลาฉลามที่สามารถควบคุมอุณหภูมิร่างกายตัวเองได้อีกด้วย ฉลามที่มีความสามารถน่าทึ่งที่สุด ปลาฉลามหัวค้อนยักษ์ ลักษณะพิเศษคือมีหัวเหมือนค้อนทำให้มองเป็นรูปตัวทีด้วยรูปทรงของหัวที่แปลกพิลึกของมันคือห้องสำหรับอุปกรณ์รับความรู้สึกที่ล้ำสมัยที่สุดในบรรดาฉลาม มีประสาทสัมผัสด้านกลิ่นและการมองเห็นดีเยี่ยม โดยตาของมันห่างกัน 1 เมตรทำให้สามารถเห็นภาพแบบพาโนรามาหรือ panoramic view ส่วนหัวค้อนนั้นก็ทำหน้าที่เป็นระบบตรวจหาไฟฟ้า นั่นหมายความว่าฉลามหัวค้อนยักษ์สามารถสแกนเหยื่อที่ซ่อนอยู่ข้างใต้พื้นจากสัญญาณคลื่นไฟฟ้าที่สร้างโดยการเต้นของหัวใจของสิ่งมีชีวิตที่กำลังซ่อนตัวอยู่ได้ และยังมีการค้นพบอีกว่าพวกมันสามารถตรวจจับสนามแม่เหล็กโลกได้จำตำแหน่งและมารวมตัวกันในทุกๆปี โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย แล้วน้องๆล่ะชอบฉลามสายพันธุ์ไหนกันบ้าง มาคอมเมนต์บอกกันหน่อย ยังมีฉลามอีกมากมายที่รอน้องๆทำความรู้จักไปพร้อมๆกันกับเหล่ามังกร Dragon Village ในหนังสือการ์ตูนความรู้ Dragon Village ฉลามจอมโหด รับรองความสนุกสุดโหด มันฮาไปพร้อมๆกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ด้วยนะครับ